แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเอง
ไปเลยนะคะ
โทษนะฮะ
กระโดดบันจี้จัมป์
โทษนะฮะโทษนะฮะบางอย่างบางอย่างเนี่ยบางทีเราเห็นเราเห็นนะฮะเราเห็นเรารู้ว่ามันมีแต่บางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้
เออ
อย่างหลุมดำเนี่ยนะฮะเวลาทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าหลุมดำมีอะไรเราปล่อยให้มันเป็นความลับต่อไป
อืม
เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
อืม
เพราะว่าเราเข้าไปแล้วเราตายนะฮะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
อืม โอเค
เราก็อยู่เฉยๆว่าเอ้ย คนที่ทำได้ก็ดีไป
ไม่แต่กระโดดดิ
มันมีสิ่งอื่นๆหลายๆอย่างในโลกนี้ที่ได้ทำเยอะเลยครับผม
แต่ไปกระโดดบันจี้จัมป์มันมีกระโดดมัดขาคู่ใช่ไหมนะเออมันไม่ต้องกลัวหรอกมีโอมอยู่ใช่ไหมโอมหรือมึงก็กลัวด้วย
ครับ อยากลองอยากลองอยู่ ไม่ผมอยากลองไป
จริงเหรอ
ผมอยากผมอยากผมอยากไปสกายไดฟ์
ไม่ต้องบิวใจเย็นๆ
ใครอยากไปเห็น Ohm Nanon กระโดดบันจี้จัมป์โอเคฝากข้างหลังเป็นทีทีบเนาะฝากฝาก
พี่กวางพี่กวางมีคิวบันจี้จัมเข้ามาเมื่อไหร่ตัดทิ้งเลยนะไม่ต้องรับนะ
แจ้ง ให้ใส่ไปว่ากระโดดยางเอ่อไปถึงที่จริงค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
ครับผม
มีใครอยากให้ไปทำอะไรอีกไหมคะเล่นลิเกเหรอ
อะไรนะครับ
เล่นลิเกเฮ้ยเป็นความคิดที่ดี
น่าสนใจนะ
เออ
น่าสนใจนะ
ผมเป็นลิเกหน้ามนบ้านอยู่ฝั่งทนนะจ๊ะผมเป็นลิเกนะจ๊ะบ้านอยู่ท่าพระฝั่งทนแค่นี้ทำได้ปะไม่ได้ไปเรียนดีกว่าไปเรียนรู้แต่แต่ลิเกน่าสนใจ
ไปเรียนไปเรียน น่าสนใจน่าสนใจ
มีมีใครอยากให้ทำอะไรอีกไหมคะ
ไปเกาหลีไหมฮะ
อ่าไปกับใครล่ะ
อ้าวก็รายการของไทยเราก็ต้องไปกันสองคนดีเออเฮ้อ
เอองั้นฝากถ่ายมาด้วยนะตากล้องไม่ได้ไปนะ
อ้าว
อ้าวไม่ได้สิ
เฮ้ย
เป็น feel vlog ไงเออ
เออ
vlog คู่รักคู่เพื่อนอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมทำได้เปล่า
ฮะ
แต่ลาเนตให้คนละหนึ่งล้านบาท
เอาทำได้ดีสบายมากผมทำ production อยู่แล้วอะไรพวกนี้โอ้ยง่ายๆจับกล้องถือกล้องขึ้นมาตัดต่อโอ้ยสบาย
ตัดเองเลยด้วย
ตัดเองเลย
โอ้ใส่กราฟิกขึ้นอะไรทุกอย่างได้เลย
มีกราฟิกขึ้นเหมือนมีบุคคลที่สามใส่ซับคุยด้วยทำได้หมด
แล้วใช่ไหม
เทปเจ็ดไปทำอะไรคะ
ตอบได้หมดเลย
ครับไม่ครับไป drift รถครับ
อ่า
เป็นกิจกรรมที่ชอบที่สุดแบบเห็นได้ชัดและกระโดดข้ามจากทุกกิจกรรมที่เคยทำมา
อืม อื
ครับผมแล้วก็
ม
มีแผนว่าจะติดต่อไปเรียนแล้วก็ไปจริงจังประมาณหนึ่งกับด้านนี้เหมือนกัน
โอ้ต่อไปนี้ถ้าใครเจอเอ่อโอมภวัตที่
สนาม
บุรีรัมย์บ่อยๆก็ไม่ต้องสืบนะคะไปแข่งฟอร์มูล่าวันอยู่
ครับ
อืมรอดูเลย
รู้สึกชอบชอบเลยคือชอบคือใช่เลย
โอเค
ครับผม
อ่ะรอดูรอดูนะจ๊ะอ่ะ
ก่อนนะครับผมเทนมนะครับใส่น้ำแข็งนะครับเราใส่น้ำแข็งใส่แก้วนะครับผมแล้วเราเทนมลงไปครับ
แน่
เทนมลงไปครับ
อุ๊ยทำไมมันเต็มขนาดนี้
ยังไงอ่ะ
มันจะล้นไหมครับไม่นะครับโอเค
ครับ
อุ้ย
อุ้ย มันไม่ล้นแต่มันหกค่ะอืมนี่
ใจเรา นี่ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำดอกอัญชันนะครับมาเทไว้ข้างบนนะครับผม
อะไรนะครับ ได้ครับ
แต่เราต้องเทเบาๆนะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้สองสสารนั้นรวมกันนะครับผม
อ่า
ก็ค่อยๆนะครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องราดอะไรอีกไหมหรือว่าปิดฝาใช่ไหมครับเรียบร้อย
ปิดฝานะจ๊ะนี่
ครับผมแล้วเราก็เสิร์ฟพร้อมหลอดแบบนี้เลยอุ้ยหลอดขาดเปลี่ยนอ๋อโอเคครับแกะมาแล้ว
ขอฟ้าใหม่หน่อยได้ไหมครับมันเลอะนิดนึงขอฟ้าใหม่หน่อยได้ไหม
ขอฝาใหม่หนึ่งฝาค่ะนี่
ขอฟ้าใหม่หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
แกะยังไงอ่ะ
นี่ตอนนี้นะคะ พี่โอมของเราทำเครื่องดื่มเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างลูกบาร์บาร์เทนเดอร์คนนี้ ถ้ามีคนนี้เปิดร้านขายเครื่องดื่มเราจะซื้อไหมคะ ซื้อเครื่องดื่มเหรอคะอ่า
นี่ครับเรียบร้อยครับ
ชอบ ชอบมากนี
Starlight
่
นี่
Blue Milk
ถูกต้องนี
ครับผม เยี่ยม่ ยอดครับ